สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะพ้อกับ เอฟ ซี ของทางน้องพิมพ์พิมพ์ลดากันแล้วกัน แล้วก็ เอฟ ซี ทางคุณเนี่ยแพรวพราวแสงทองค่ะทุกคน มื้อนี้สิมาเว้าถึงประเด็นน่ะไม่มีอะไรฉุดอยู่เลยจริงๆสำหรับน้องเพลงพิมพ์ลดา ต้องบอกก่อนว่าหลังจากที่เจอดราม่าใหญ่หลวงที่ทางเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงที่น้องร้องนะคะ เพลงฮอยใจบั้งไฟแสนที่ สี่สิบ กว่าล้านวิวเนี่ยเขาได้มีการแบบว่าออกมาประกาศลั่นฟ้าทลายเลยนะคะ บอกว่าห้าม เพลงพิมพ์ลดาร้องเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนในทุกสถานที่ อ่าเจ้าของลิขสิทธิ์นะคะ แล้วบัดที่นี่เหตุให้มันเกิดดราม่าแล้วคนก็เห็นใจน้องว่าเอ้ยบางคนก็มาเหยียบย่ำมาด่าจะเอาเพลงที่ไหนหากิน ไม่มีเพลงนี้แล้วก็ไม่มีเพลงหากินแล้วจังสั้นจังซี่ เออ เธอไม่มีเพลงนี้เธอจะเอาเพลงไหนมาขายล่ะนั่นเสียพี่น้อง แล้วบัดที่นี่มื้อนี้นะคะเชื่อว่าน้องมีบ้านฮักค่ะน้องมีคนที่ support น้องดีมาโดยตลอดสำหรับน้องเพลงพิมพ์ลดา คุณแม่แพรวพราวก็เช่นเดียวกันที่คอยสนับสนุนลูกสาวคนนี้อยู่นะคะ แล้วบัดที่นี่มื้อนี้เห็นสดๆร้อนๆเลยค่ะคุณแม่แพรวพราวโพสต์บอกว่าเนี่ย น้องเพลงพิมพ์ลดาปังมากมาลัยหนึ่งแสนบาท ทุกคนมาลัยหนึ่งแสนบาทจากบ้านฮักน้องเพลงทำให้กระแสฮือฮาแล้วก็มีคอมเมนต์ประมาณว่ามีแต่พวกที่หลับหูหลับตาเท่านั้นแหละที่เข้ามาคอมเมนต์ด่าน้องไม่รู้อะไร ต้องบอกก่อนว่าที่สาวในเหตุข่าวหมอลำมานี่จากที่สาวในหูจากมานะคะทุกคน ไม่ว่าศิลปินท่านไหนจะเจอดราม่าใดๆก็แล้วแต่เขามีบ้านฮักทุกคนค่ะ มีคนเกลียดก็จริงแต่เขาก็มีคนรักเขาอยู่ข้างหลัง ถ้ามีแต่คนเกลียดเขาทั้งประเทศเนี่ยเขาคงไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดนะคะ แต่ทุกครั้งที่มีคนพยายามจะขุดหลุมกบเขาลงสู่พื้นดิน มันก็ย่อมมีคนขุดเขาขึ้นมาจากหลุมตลอดค่ะ เพราะว่าคำว่าบ้านฮักมันยิ่งใหญ่มากๆสำหรับศิลปินน้องเพลงพิมพ์ลดาก็เช่นเดียวกันค่ะพี่น้อง อ่า อันนี้เป็นคลิปที่ทางพัฒนันทศรักษาคุณแม่แพรวพราวได้มีการโพสต์ลงค่ะ เป็นคลิปที่ไม่ได้แพรวพราวบอกประมาณอ่ามันเปิดเสียงไม่ได้คนมันติดลิขสิทธิ์เพลงที่เขาเปิดอยู่ คุณแม่แพรวพราวพูดว่าเนี่ยไม่มีอะไรฉุดนางอยู่เลยจริงๆ ปังมากน้องเพลงพิมพ์ลดา ได้มาลัยหนึ่งแสนบาท อ่า แล้วก็พูดประมาณว่า คือตัวเราเนี่ยทำดีประมาณว่าเฮาเฮาคิดดีเฮาก็ได้ดีแล้วประมาณนี้นะคะ ซึ่งคุณแม่แพรวพราวก็บอกอีกว่าเนี่ยน้องจะมีผลงานเพลงใหม่เร็วๆนี้นะคะ ในเพลงที่อ่าใส่เสียงแล้วเหลือถ่าย เอ็ม วี สำหรับเพลงฮอยฮักอ่างานแห่เทียนประมาณนี้นะคะพี่น้องซึ่งเฮ็ดให้หลายคนนี่ฮือฮามากๆ แล้วก็มาลัยหนึ่งแสนบาทพวงนี้ไม่ใช่น้อยๆนะคะ ทุกคนแล้วก็สวยด้วยมาลัยสีม่วงวันนี้เข้ากับชุดน้องเพลงพิมพ์ลดาเลยนะคะ ทุกคนเห็นบ่เข้ากับชุดน้องเลยนี่คือแบบปังมากคุณแม่แพรวพราวก็สนับสนุนน้องได้ดีมากๆนะคะ แล้วหลังจากที่โพสต์ออกไปเมื่อกี้นาทีเท่านั้นเองเฮ็ดให้ คนเขามาคอมเมนต์สนั่นหวั่นไหวนะ คอมเมนต์แตกเลยบอกว่าเนี่ย บ้านฮักน้องเพลงนี่คือน่ารักอีหลีแล้วก็สุดยอดมากๆ มีแต่พวกโง่ๆนั่นแหละที่เติมเน็ตโทรศัพท์มาที่จะด่าน้องอย่างเดียวนะคะ แล้วบอกตัวเองเป็นกลางอ่าเป็นคนดี สู้ๆนะน้องเพลง ปังๆเลิศๆนะคะ ทุกคนเออดีใจกับน้องด้วยบ้านฮักคอยสนับสนุนอยู่ตลอดเวลา แต่น้องเพลงเนี่ยทำผมทรงนี้คือเออทำอะไรประมาณนี้ทุกคนก็มันมีคนมาคอมเมนต์นะคะ ถึงเรื่องน้องนี่แหละ อ่า แล้วมันก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่สาวเนยไปสะดุดอ่ามีคนบอกว่าตอให้เหมือนแม่นะ อันนี้คือตออะไรเหรอตอใหม่ติ ถ้าคุณไม่ชอบคุณอย่ามาคอมเมนต์ในพื้นที่คนอื่นนะคะสาวเนยอ่านกำลังเลื่อนอ่านคอมเมนต์อยู่คือแบบอะไร เออทุกคน มันทำให้เนี่ย คนที่เขาไม่ชอบน้องถึงกับดิ้นเลยอ่ามีคนออกแบบนี้อ่าพวกพวกที่ไม่ชอบเนี่ย แคปไปทำคอนเทนต์เออ เชิญมาด่าอะไรประมาณนี้นะคะ ปังๆ น้องเป็นคนดีคิดดีทำดีนะคะ น้องอ่ะแล้วก็มีคนบอกว่าชื่นใจถึงประเด็นนี้นะคะ น้องน่ารักนะคะ น้องแบบว่ายิ่งอยู่ในวงการนานน้องยิ่งอยู่เป็นน้องยิ่งแบบพัฒนาตัวเอง แล้วก็วางตัวในวงการเนี่ยได้ดีขึ้นเยอะเหตุให้คนนี่กลับมาแบบสนับสนุนน้องนะคะ ในในในหลาย ๆ อย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วสีหน้าค่าตาน้องเนี่ย ต้องสู้เท่านั้นถึงเขาจะแบบว่าห้าม ค่ายอื่นร้องได้ใครก็ร้องได้หมดยกเว้นเพลงพิมลดาเนี่ยอะมันก็ทำให้คนเนี่ยรู้เลยว่าเขาประกาศศึกกันเนาะในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่า คนที่รักน้องก็คือบ่ต้องฟังก็ได้ เอาเพลงก็ถูกลบไปจากจาก YouTube แล้วเนาะ ไปฟังคนอื่นร้องก็ได้ ถ้าเพลงอยากฟังเพลงหอยใจบั้งไฟแสน แต่ถ้าไม่อยากฟังแล้วก็รอติดตามผลงานเพลงใหม่ของน้องนะคะ เชื่อว่าอย่างเช่นสาวเนยเองกับฟังหลายแล้วนะคะคันบ่มีก็บ่ฟังก็ได้ประมาณนี้นะคะ คือเราฟังมาเยอะแล้วสำหรับเพลงหอยใจบั้งไฟแสน แต่สาวเนยผู้เดียวสิบ่หลายแสนวิวเลยบ่แล้วบัดที่นี่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องนำนะคะ เพราะว่าสิ่งที่น้องเจอมันสำหรับเด็กน้อยคนนึงเนี่ย มันหนักหนาสาหัสมาก ๆ นะคะ คือเพลงฉันเพลงแรกในชีวิตฉันที่มันดังได้ขนาดนี้อะไรประมาณเนี้ยเออทุกคนแล้วมันเป็นพฤติการกระทำของผู้ใหญ่ที่เด็กต้องมารับอ่ะมันก็มีคนดราม่าเนาะแบบว่าเด็กเขาผิดอะไร เด็กเขาไม่ได้ผิดเลยทำไมต้องมาลงที่เด็กเออทุกคนเขาก็บอกแบบนี้จังได๋ก็แล้วแต่ผู้ใดความคิดไผความคิดมันแต่มื้อนี้สาวเนยก็มาขอแสดงความยินดีกับทางน้องเพลงพิมพ์ลดานะคะ ที่แบบว่าได้มาลัยหนึ่งแสนบาทนะคะ ในหลังจากมรสุมดราม่าที่ผ่านมานะคะ ถือว่าเป็นความน่ายินดีชื่นชมยินดีกับน้องมาก ๆนะคะ สีหน้าค่าตาของน้องด้วยความยินดีและดีใจ เชื่อว่าความดีจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ ความดีสินำพาเราไปสู่ความแบบว่า คือคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เอาง่ายๆซะถ้าเรายืนหยัดว่าเราจะเป็นคนดีเป็นคนที่แบบว่ากตัญญูถึงจะมีคนมาว่าเราอกตัญญูก็แล้วแต่นะคะ ก็เป็นความคิดใครความคิดมันค่ะสำหรับวันนี้ก็มาฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยินดีกับน้องพิมพิมลดาด้วยนะคะ